องค์กรอิสระอะไรเอ่ย โปร่งใสสุดๆไปเลยจ้า กกต.ไง จะใครล่ะ อ่า โปร่งใสจนเราต้องอึ้งอะค่ะ <laughs> ว่าแบบ อืม สุดๆไปเลย อ่า คือวันนี้นะคะทุกคน มีรายงานว่า นายชัยณรงค์คล้ายเนียม อดีตผู้สมัครสสเขตหนึ่งพิจิตรของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะ เขาได้โพสต์เฟซบุ๊ก เป็นรายละเอียดหนังสือกกต.ลงนามโดยนายณัฐกรคงเดชาผอ.การเลือกตั้งประจำจังหวัดพิจิตร แจ้งมติการไต่สวนคำร้อง เรื่องการทุจริตเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดพิจิตรนะคะ กรณีที่นายภัทรพงศ์ภัทรประสิทธิ์ นามสกุลนี้ ก็รู้จักกันดีนะ เป็นผู้ถูกร้องที่หนึ่ง นางสาวศรีไพรศรีหไกร อ่า นามสกุลนี้ก็รู้จักกันดีอีกเช่นกัน เป็นผู้ถูกร้องที่สอง ถูกกล่าวหาว่า กระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนพรป.เลือกตั้งสส แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองนะคะ มาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บหนึ่งแล้ว เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน มีมติให้ยกคำร้องจ้า ขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดทำคำวินิจฉัยกกต.นะคะ หากดำเนินการเสร็จเนี่ย จะแจ้งและจัดส่งให้ท่านต่อไปนะ แล้วก็ทางคนเนี้ย อดีตผู้สมัครก้าวไกลเนี่ยนะคะ คุณชัยณรงค์เนี่ย แกเอาที่เป็นกกต.เอกสารจากทางกกต.เนี่ยนะคะ อ่ะ ให้ดูหน่อย อ่ะ นี่ คือคง คงเป็นคนร้องแหละนะ แล้วกกต.เขาก็เลยแจ้งเป็นเอกสารแบบนี้มาเนี่ยนะคะ ซึ่งคุณชัยณรงค์เขาก็เลยเอามาโพสต์เฟซพร้อมกับแคปชั่นระบุว่า เดินเรื่องรอคำตอบมาหกเดือน คดีที่ซื้อเสียงที่หนองสโหนที่เป็นข่าวใหญ่ทั้งประเทศ วันนี้มีมติยกคำร้อง ผู้ถูกกล่าวหาไม่ได้กระทำผิด ยินดีด้วยนะครับ จังหวัดพิจิตรเราเลือกตั้งกันโปร่งใสมากที่ผ่านมา ไม่มีการซื้อเสียงเกิดขึ้นจริงสักที่ ขอบคุณกกต.หน่วยงานที่โปร่งใสที่สุดในองค์กรอิสระนะครับ ซึ่ง จากการตรวจสอบในเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ก็พบว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ก่อนการเลือกตั้ง เราเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาเนาะ เหตุการณ์นี้เนี่ย สิบสาม พฤษภา โอ้ นี่เขาเรียกว่าคืนหมาหอนใช่ไหมคะเนี่ย หนึ่งวันก่อนที่จะเลือกตั้งเนี่ยนะ ตำรวจสภ.หนองสโหน อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตรเนี่ยสอบสวน กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองสโหน หลังพบคลิป คลิปเหตุการณ์เลยนะคะทุกคน บัญชีรายชื่อแล้วก็ธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยห้าใบ ธนบัตรฉบับละห้าร้อยบาทแปดใบ รวมเนี่ย เก้าพัน ขณะทำอะไร แจกจ่ายให้ลูกบ้านจ้า คือแอนว่ามันมันหนักกว่าอีกกรณีอดีตผู้สมัครประชาธิปัตย์ที่กรุงเทพอีกนะคะ อันนั้นเนี่ยมันมันเป็นเหมือนคลิปเสียงใช่ไหม แต่อันเนี้ยคือแบบเป็นคลิปเลยแบบแจกเงินเลยอะแบบทนโทษเลยอะแล้วโดยรับสารภาพด้วยนะว่าได้รับเงินสดจากพรรคการเมืองหนึ่งเนี่ยมาจ่ายให้ลูกบ้านเสียงละ หนึ่งพัน บาท ทีนี้แอนก็เลยย้อนข่าวหน่อยค่ะทุกคนอ่านี่ คือมันเป็นข่าวใหญ่โตเลยนะอันเนี้ยก็คือเนี่ยเห็นเป็นเงินเป็นแจกกันอย่างนี้เลยเนี่ยนะคะ เออเนี่ยอะนี่แบบอย่างนี้เลยจ้ะโอ้แต่แบบคือยกคำร้องงงไปอีกขอย้อนข่าวนิดนึงนะคะทุกคนเออสิบสามพฤษภาคมนะร้อยตำรวจเอกสุรัตน์อ่อนจูพนักงานสอบสวนสภ.หนองสโหนอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรเนี่ยสอบสวนนางศรีไพรศรีหไกรอายุสามสิบสี่ปีชาวตำบลหนองสโหนอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะคะหน่วยที่หนึ่งตำบลหนองสโหนแล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะป้าคนนี้เนี่ยเอออายุสามสิบสี่แหมถ้าพูดไปก็จะรู้อายุเลยนะเนี่ยน้องคนนี้เนี่ยนะคะ <laughs> คุณคนนี้ก็แล้วกันอะตำบลหนองสโหนฐานกระทำความผิดเกี่ยวข้องกับพรบเลือกตั้งเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายโดยมีคลิปเหตุการณ์เป็นหลักฐานสำคัญนะคะรวมถึงบัญชีรายชื่อและธนบัตรแบ่งเป็นธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาทอย่างที่เล่าอ่ะ หนึ่งพันห้า ใบ ห้าร้อยแปด ใบรวม เก้าพัน นะในการซื้อสิทธิ์ขายเสียงซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดช่วงเย็นของวานนี้แปลว่าเย็นวันที่สิบสองนะหลังจากพลเมืองดีพบเห็นเหตุการณ์การซื้อสิทธิ์ขายเสียงอย่างโจ๋งครึ่มเลยนะบริเวณร้านค้าชุมชนที่แบบคนพลุกพล่านเลยเดินเข้าเดินออกในพื้นที่หมู่หนึ่งที่ตำบลหนองสโหนเนี่ยนะคะแล้วกลุ่มพลเมืองดีเขาก็เลยช่วยกันควบคุมตัวพร้อมหลักฐานส่งตำรวจเพื่อให้ดำเนินคดีตามกฎหมายนะแล้วคุณคนนี้ศรีไพรเนี่ยยอมรับว่ารับเงินสดมาจากพรรคการเมืองหนึ่งเขตเลือกตั้งที่หนึ่งเพื่อนำมาจ่ายลูกบ้านเสียงละพันในช่วงขณะที่พลเมืองดีเข้าควบคุมตัวส่งตำรวจเนี่ยเจ๊คนเนี้ย เอาคุณคนนี้อะ กำลังนำเงิน เก้าพัน พร้อมบัญชีรายชื่อลูกบ้านเนี่ยกำลังจ่ายเลยแบบแบบอันนี้เขาเรียกว่า หลักฐานแบบคาตาจับได้แบบ ทนโทษอ่ะ คืออันเนี้ยความปรากฏสุดๆไปเลยเนี่ยนะคะ พลเมืองดีเขาก็เลยคุมตัวกันมาส่งให้พนักงานสอบสวนสภ.หนองสโหนซึ่งพนักงานสอบสวนก็ได้รับเป็นคดีในการกระทำความผิดแล้วก็รวบรวมหลักฐานพร้อมกับสำนวนการสอบสวนส่งให้ศาลจังหวัดและคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ซึ่งรายงานเขาบอกว่าพิจิตรขณะนี้ก็คือขณะนั้นเนี่ยนะคะ มีการซื้อเสียงกันมากโดยไม่มีการเกรงกลัวกฎหมายโดยมีการซื้อเสียงทั้งสามเขตเลือกตั้งเลยนะในราคา สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน บาท ซึ่งคุณคณาทิพย์แสงโคตรผอ.กกต.พิจิตรเนี่ย บอกว่าสำหรับการเลือกตั้งสสในครั้งนี้ช่วงโค้งสุดท้ายได้ให้ชุดเคลื่อนที่เร็วลงพื้นที่สืบสวนหาข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการกระทำผิดทุจริตเลือกตั้งในพื้นที่ทั้งสามเขตเลือกตั้งในจังหวัดพิจิตรอย่างเข้มข้นแต่ยังไม่ได้รับรายงานการซื้อเสียง หูมันโคตรที่จะแบบโคตรที่จะเปลืองเงินภาษีของประชาชนจริงๆนะคะ คือกกต.เนี่ยเนาะ ก็พยายามในการที่จะแบบคิดค้นนวัตกรรมอะไรต่างๆเคยมีอะไรต่อมีอะไรนะในการที่จะแบบตรวจจับการซื้อเสียงถูกไหมคะเราก็มามีเปลี่ยนเป็นเอาผู้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะที่แบบ จากตรงนู้นมาตรงนี้กกต.ประจำจังหวัดอะมีการเปลี่ยนเอาอะไรแบบคิดสรรอะไรต่อมีอะไรสละตะอะ แต่ค่ะ ยังไม่ได้รับรายงานมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วแต่ยังไม่ได้รับรายงานเรื่องการซื้อเสียงแต่จากประชาชนนี่แหละ ที่ช่วยกันไปจับมีหลักฐานเป็นคลิปส่งตำรวจเสร็จปุ๊บถามว่าผลออกมาเป็นไง ยกคำร้อง จะพูดยังไงดีอะ ก็ เบิร์ด เบิร์ดคำซิว่าว ตามนี้ค่ะทุกคน